เดินซ้ายไปเลยได้นะ ขวามีตัวหนึ่งก็ เอาบ้านนี้
อ่าเข้า
มานี่มานี่
โอเคโอเค
มันวิ่งออกสองตัวนะกล้อง
เออเออ
โดดเข้าสามชั้น น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ดันซ้ายมาดิ
ทำให้ นำไปมา
มามามารอรอรอกูยังไม่ถึง
โอเค ไว้สองตัว
เฮ้ยมันอยู่บ้านขวาสองตัว
Marked a location. Enemies ahead!
เอามาเก๊กก่อนมาเบียร์มา
หลบอยู่หลบอยู่ใจเย็น
มันขึ้นหลังคายิงได้ป่าวะ อ่ะตรงบันไดกูอยู่ตรงบันไดกูอยู่บันได
รอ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 
เออกูรออยู่
มา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเบียร์มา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 
สามชั้นด้วยมึงอย่าวิ่งไปทางสามชั้น
มาไม่มามาบันนี้มานี้เอามามาบันนี้โอเค
รอรอรอ ไปดิ
สวย ไปสามชั้น
หลบมาหลบมามึงหลบมาเลยโดนช้ำ
มาต้องมาอะไรเลย
นั่นดิพี่ดิคุมบันไดให้หน่อยดิ มันอยู่สามชั้นนะ
ชั้นสุดท้ายเลย
สายกูหลุดว่ะ
คานอยู่
อืม เฮ้ยอยู่นี่
Enemies ahead!
มึงล็อกแล้วป่ะเปียกูปาเน็ต
แป๊บนึงกูจะโดดกูจะโดดมึงล็อกให้หน่อย
นะแล้วกูเน็ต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 
กูยิงฟรีไม่น่าทันมึงเนี่ยแล้วล่ะ เฮ้ยมันวิ่งถอย
ไปแล้วเหี้ย มามาโดดมาโดดมา โดดมาโดดมาโดดมามึงโดดมา
Enemies ahead!
ขึ้นข้างหน้ากูเลย
โอ้โหกูกระตุก เอ้ย กูวับไปวับมามาพักหนึ่งแล้วเนี่ยกล้องเน็ตกูเป็นอะไรไม่รู้วะ
ไม่ทันจบ
กูโคตรวาร์ปเลย
ไม่ดีมันเปิดไมค์
ไปแล้วนะบ๊ายบายครับวันนี้สู้ๆนะครับ อย่าใจร้อนเหมือนเมื่อวานนะครับ
ดีมันได้ยินเราปะ
สู้ๆเมื่อวานผมใจร้อนเกมไหนครับ
อืมไม่รู้อ่ะไม่
ฮะ เมื่อวานผมใจร้อนเกมไหนครับบอกผมทีได้ไหม บอกผมทีได้หรือ เปล่า อะไรนะ อะไรนะพี่
ตอนที่โดนคุณป๊อปด้วยนะครับผมนะฮะ
ตอนที่ดองคุณป๊อปด้วยนะครับผมมาฮะ
ทำทีมแพ้
แดกข้าว
สภาพ พี่แหละกาก ฟังโค้ด <laughs> นี่แม่งพี่นี่แม่งบอกว่ากูอ่านคอมเมนต์เยอะอีกอะโคตรปั่น กูจะทิ้งอะไรวะเนี่ยทิ้งเสียไป
เชื่อไม่ได้
ไม่ไงถ้าวิเคราะห์ วิเคราะห์เกมเป็นต้องบอกได้ครับว่าผมใจร้อนเกมไหน ใช่ไหม
พร้อมยัง
เคยเป็นโค้ชเปล่า ไอ้เหี้ยเกมเกมเดียวเมื่อวานที่ผมรู้สึกเสียใจนะพี่ดิไอ้เหี้ยคือเกมวีเคนดี้สัตว์ช็อตปั๊มยาไอ้เหี้ยไม่
ไอ้เหี้ยไม่ดราม่าไม่เล่นเลย
ไอ้เหี้ยมึงต้องเห็นกูปั๊มยาเว้ยกูรูดรูดรอเก็บยาเว้ยกะแบบเปิดกล่องไปด้วยแล้วปั๊มยาเสร็จแล้วกูเก็บเก็บของต่อปั๊มเลย ไอ้สัตว์กูไปกดโดนก่อนปึ้งยากูเด้งตาย แม่งหัวจะปวด
โง่
แหมไอ้คนฉลาดไอ้สัตว์
บอกไปดิเหี้ยไม่ได้ว่า
เอามึงว่าพี่ดีโง่เหรอวะพี่ดีแม่งว่าพี่โง่เหรอพี่
เอ้ยย้ำอ่ะพี่ตอบย้ำอ่ะ
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อมันด่าพี่โง่ เหลือเชื่อ อย่าขี้
ไปยังเนี่ยฮัลโหล
เฮียเดี๋ยวนี้มันเหิมเกิมว่ะไอสัตว์มันด่าพี่โง่ว่ะ
อะไรวะพี่มันไม่รู้เรื่องว่ะ
มันด่าพี่โง่ว่ะพี่ กูโง่จัด
นี่ ปั๊มยาตายด้วย
ปั๊มยาตายโง่จัดเอาไอสัตว์ด่ากู ก็มันวนมาหากูแล้ว
พี่ดีปั๊มพี่บอกดิพี่พี่ปั๊มไม่เคยพลาดสถิติพี่อะ
แม่งก็ตายเหมือนกันนะเฮียปั๊มยา กูบอกให้
รถไม่มีว่ะ เดี๋ยวหารถไป
เนี่ยวันแซนฮอกแม่งฝากความหวังพี่ดีปั๊มยาไอสัตว์แม่งปั๊มพลาดตายห่าอย่างไว ผมยังไม่เคยพูดว่าพี่ว่าพี่ตายห่าเลยนะ
อย่าเรียกว่าเออ ทุก คนครับมันไม่มีใครเจ้าชู้หรอกเพียงแต่แบบว่าคุยเยอะ ก็น่าจะ
ตอนไหนเฮ้ยผมจำได้ผมจำได้พี่โดนจีนายด่าว่าไอสัตว์กูฝากมึงปั๊มยาไอ้เหี้ยมึงยังทำแค่นี้ไม่ได้เลยเข้าใจปะ
รู้รู้กัน
เข้าใจปะผมก็นานๆทีไงเพราะผมไม่เคยปั๊มยา
นานๆทีเออ
เขาไม่ได้จ้างผมมาปั๊มยาเข้าใจปะ เขาจ้างผมมาตายโง่ๆเข้าใจปะ
มันมันเหิมเกินว่ะพี่ดีเอาไงมันวะ เออ
มึงก็แหละไอ้สัส มึงยังด่าพี่ดีโง่อยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
ขอเสียงไมค์หน่อยครับ คืออะไร
ไปหารถมา เฮียมันใช้ตรงนี้
อ๋อลืมเปิดไมค์เหรอครับเอ้ยขอขออภัยด้วยนะฮะโอ้โห เยสดู
นี่สู้ๆนะขอบคุณครับพี่มี
ขอบคุณดำต๊อกด้วยนะครับอันนี้ไม่แข่งนะฮะ โอ้ลืมเปิดไมค์กันเถอะ คือพี่พี่ขับรถแล้วผมผมยิงอ่ะ เข้าใจปะ ไม่รับเพื่อนนะ
เอ้าพี่ดีมันอยู่ไหนวะเอ้าเหี้ยวิญญาณ กูมองไม่เห็นวิญญาณ
ไม่ไม่พอไม่กินข้าวอะไรโอ้โหนัดตั้งสองโมง
แม่งนัดไม่เป็นนัด
รู้รู้ตัวโดนหักเงินเดือนอะไรวะ หักแค่คนที่มาซ้อมมาเล่นก่อน ชอบกดผม
เอา เมื่อวานผมใจร้อนเกมไหนครับเนี่ยยังผมไม่ได้คำตอบเลย
ไม่ใช่ที่แล้วพร้อมมากครับ
ฮัลโหลครับ อธิบายผมที
อ๋อ ไม่
ผมใจร้อนเกมไหนนะครับโค้ช
โทษทีโทษที กดมาวะ ลูกปิดวะ กระเป๋าสาม ลายบินไหนวะ
อ๋อกูจำได้แล้ว อันนี้มานี่มานี่ กูจำได้ว่าแม่งยิง flare
จอร์ดเหรอ สวัสดีคุณต้นด้วยนะครับผม ไม่มอไซค์กำลังมาว่ะ ซากวะซากสองคน ไม่น่าเบรกเมื่อกี้เบนเลยเมื่อกี้แม่งสะดุ้ง
โอ้ถ้าไม่เบรกมึงก็เหินไปนู่นแล้วก็ใจเย็นเถอะ
เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เล่นเองว่ะ
เช ดับเบิลยู หายวะ
เออคนไม่มีฝีมือเล่น เอ ดับเบิลยู มันเทิงนะ ที่ไม่เห็นผมเล่น เอ ดับเบิลยู นั้นนะพี่พี่ดิ ผมรู้ว่าผมโหดกว่าพี่ จากนั้นตกมาซะดีๆ มันไม่คู่ควรเลยพี่บอกเลย สายแรปเตอร์ซื้อไหนซื้อ ไอสตูดิโอครับ
I got supplies. Watch out.
อุ้ย Hey, thank you and have two thank you for twenty-five star bro. เอ็ม เจ็ด กับ เอ เค มันเท่ากันนะครับ ลูกเจ็ดเหมือนกัน เอ็ม เจ็ด จะดีกว่าตรงที่สามารถใส่กิฟได้ครับผม เลยทำให้ยิงได้นิ่งกว่า เอ เค นะครับสำหรับ เอ็ม เจ็ด ถ้าของแต่งครบนะ แต่ถ้าไม่มีของแต่ง เอ เค ดีกว่า แต่ความแรงเท่ากันครับผม เพราะสองปืนนี้ประสิทธิภาพกับความแรงพอๆกัน แต่ทางด้านโมบายก็ยังเป็น เอ็ม โฟร์ ที่ดีกว่าอยู่ครับ เอ็ม โฟร์ ดีกว่า เอ็ม เจ็ด อยู่ ถ้าเป็น พี ซี ตอนนี้ เอ็ม เจ็ด มันดีกว่า
นี่เสียงที่เลยพี่กินข้าวอยู่ ตอนนี้ติดคอแล้วมั้ง
สั่งข้าว ใครโทรมา ฮะ
อืมมีคน เอ้ยขวามี เดี๋ยวกูล็อกขวาให้แป๊บนึง ขวาล็อกขวาล็อกขวาล็อก ขวาล็อก เล่นก่อนเล่นก่อน เน็ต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 ไปก่อน ขอสมมติลูกหนึ่ง
ตรงไหนน็อกอะ
เออบนหัวน็อก
ข้างบนพี่ดิมันชุบมันอยู่มันชุบอยู่ข้างบนอะ
เดี๋ยวกูคานไป
ไม่มันมีชั้นล่างด้วยนะพี่ดีไม่มีดาดฟ้านะ
เดี๋ยวกูคานไปไป
ดาดฟ้าสองชั้นกลางหนึ่ง
เดี๋ยวแม่งเน็ตมา
อุ้ย
อืม
ชั้นสามก็มีว่ะมีสามคนเลยใช่ไหม
เออชั้นสามมันมีสามตัวข้างบนอะ
รออยู่รออยู่
บ้านหนึ่งผมชุบไปกล้องก่อน
เน็ตน็อกสักสองตัวทันปะวะ
กูไม่มีเน็ตเลยถ้ากูมีเน็ตเมื่อกี้น่าจะได้อีกตัวนึง เอายังครับพี่ดิ
อะไรกูปั๊มยาปั๊ม
ยัง ยังไม่ชัวร์ช้ำ รอก่อนไม่ต้องรีบมัน
ไม่มันโดดแล้วตัวนึง
มันอยู่ด้านนอกตัวหนึ่งเอาตัวด้านนอกก่อน
มันไปชุบเพื่อนอะไรเดี๋ยวข้างนอกมา
ออกไปนู่นแล้ว
ตัวด้านนอกก่อน
ออกไปนู่นแล้วเอาไม่ได้พี่ดิมันเพื่อนมันล็อกเอาเอาไม่ได้ต้องเอาข้างบน
งั้นเอาบนเอางั้นเอาบนเลย สามสองสามสอง
มามามา หนึ่งสองสามดัน
ไปเดี๋ยวไปก่อนเลย
เขี่ยไปก่อนเลยวะ หลังพี่ดิโคตรไกล
ไปไปไป ไป
โอ้โหลาก พี่แกลากไม่สนใจ โอ้กูยิงทะลุตัวมันได้ไงวะเนี่ย
ไม่โดนเลยเหรอเบียร์
ทำไมกูยิงทะลุตัวมันวะ
กูเลยงง
เอื้อ
เบียร์ยิงไม่โดนโดนไปบอกเพื่อนไอ้เบียร์
มันอยู่ด้านล่างพี่ดิ เจ็บมากพี่ดิเอาดิ
เอาแล้วมึงลงไปทำไมอ่ะ
มันเจ็บมากแล้วเอาดิ
ปั๊มยาก่อนนะ
ห้องไหนวะเนี่ย
ขวา
ด้านหน้าด้านหน้า
ไอ้เบียร์ยิงไม่โดนไอ้
ไอ้เหี้ยกูยิงทะลุตัวมันได้ไงก็ไม่รู้เว้ยกูงงเลย
ไอ้สัตว์กูตายไอ้เหี้ย
มีอยู่สามตัวไอเบียร์ยิงไม่โดนเลยยิงโดนอยู่ตัวเดียว
อะไรวะ งงจัด
เฮียกล้องตายฟรีเฉยเลย
โอ้โห
ก็ไม่เป็นไร หรือว่า โทษไอเบียร์ไปแล้วกัน
เหี้ยกูเหลือเชื่อแม่งบั๊กในตัวกูอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งมันเปลี่ยนแม็กซ้ำกูได้ต่อจริงนะคือมันยิงผมเสร็จมันเปลี่ยนแม็กต่อแล้วก็ซ้ำผม
เหี้ย งงเลยแม่งซ้ำไอ้ไอ้กล้องเฉยเลยเฮีย
เออ โอ้โห
มึงอะไรคืออะไรล่ะ
<laughs> ใช่
โอ้เห็นภาพเต็มตา
ไอ้กูโคตรงงเลยมันยิงไม่โดนวะ
ก็มึงยิงมันไม่โดนไงถาม
ปืนขัดลำกล้องเปล่า
ไม่พี่ดีพี่ดีต้องเห็นเว้ยพี่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งคลิปให้ดู
ปืนมึงตันเปล่า
กูจำก่อนหนึ่งชั่วโมงสามสิบ
ปืนมึงตันหรือเปล่าวะ
มันไม่มีกระสุน
ปืนมึงตันอะรูตัน
กูไม่รู้ว่ากูวาร์ปหรือเป็นที่เน็ตกูเลยเลย
เออ นั่นไปทบปีทดกล่องเฉยๆ
อุ้ย เกือบกูล่วง
กูจะเชื่อ ที่จะกล้องตายเฉย
มนุษย์เงายิงกระสุนผ่านเออใช่
โคตรเงา
ผมว่าเป็นมนุษย์เงา
โอ้ นี่สละชนะเกิดไม่ต้องเสียสละกันชนะเกิดได้ครับ
<laughs>
อืมดาว
ทาง ทางที่ดีเสียสละเลยครับ
วันนี้ไม่แข่งครับไม่แข่งครับที่
เฮ้ยมีมีระเบิดข้างหน้า เฮียมีคนอยู่นี่ไอ้เฮีย เฮ้ยดักสะพานได้เดียว
เฮ้ยพี่ดี
โอ้เฮีย
มามา เฮ้ยซิกแซกซิกแซกเออเออ
เหี้ยจริงจังนะเฮ้ย
พี่จอดก่อน
ไอ้นี่เฮ้ย
ต้องขับอะไรจอดตรงเนี้ย
เฮียโอ้
พี่ขับไปเลยพี่ขับไปเลย
ตายตายไปเลย
พี่ขับไปก่อนเลยผมหาตัวรอดเอง
ไอ้เหี้ยไปไปรอบชีวิตได้ทั้งคู่เลยนะ
โชคดี
เออผมไปรอดได้อยู่
ตายกูบอกเลย
ไม่ตายหรอก พี่ไปดักสะพานรอเลย ยาเยอะ
เดี๋ยวไปดัก
รอสิบหกทีไปไปรอบครับ
กลับมากลับมากลับมา
เออกำลังวิ่งอยู่ รอรอซื้อมันอยู่ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบอะไรเช่ ชึบชึบ ไม่กันน็อกสามแล้วพี่ วิ่งแล้ว มาแล้วเช่
เออ
มีรถนะเอารถมาด้วย
ตรงไหนตรงไหนพี่มาร์กเลย
ไอ้นั่น ถนนนะเอารถมาด้วย
มันกำลังจะออกมาอยู่
มันไม่น่าเข้ามันไม่เข้ามาทางนี้หรอกมันเข้าไปอีกทาง
ผมกำลังวิ่ง มันอาจจะมาช้าผมเลยก็ได้
โอ้โหเหลืออีกสองวิครับ อีกสองวินะ
เชื่อผมวาร์ปไปวาร์ปมาวิ่งไปวิ่งกลับอยู่อย่างนี้แล้ววะมันเป็นอะไรวะเนี่ย
ไปไปนอกอีกสองวิ อ่อนแอไป
ชัวร์ อยู่ไหนวะพี่ดี
เออ ดูแยกกัน
เดี๋ยวครับ จุดจบทุกสิ่งจากเรา มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เรียบร้อยเพื่อนแม่งตายวง
เจอกัน
คันนู้นนี่แบบพี่ดิ
ไป ไปเล่นตรงเนี้ย
ฮะ
ไม่ก็เล่นหมู่บ้านก่อนก็ได้ไปเล่นหมู่บ้าน
ไม่เราหาอันนี้ดูดีกว่าพี่ดิหาเนินไหม เฮ้ยพี่ดิรถขวาบักกี้เอาดิ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหยียดลู คมเก
แม่นเหมือินจากบางก็บอกเลย
น ข้างบนพี่ดิเต็มเลย ขยับไปแล้ว
พี่มาหน้าเรา
เพื่อนมันลงไปแล้ว
Enemies ahead!
จะตายแล้วพี่ดิ ตายแล้ว มันสองคนเหรอวะ เจ็บมากพี่ดิด้าน บน
Enemies ahead!
เบียร์ไปจอดเนินหน้า
อ้อมซ้ายใช่ไหม
เฮ้ยมันอยู่นอกวง
อ้อมซ้ายด้วยพี่ดิไปเนินซ้ายด้วยเราอะ
มันเรา มันอยู่บนหัวเราเลย
สไลด์วะ
อยู่เอ้ยหมู่บ้านข้างบนอยู่ในวงเอ้ยไม่ใช่มันอยู่นอกวง
ดักมันดิ
รอรอ
อืมพี่โดนใครยิงอ่ะ
อ่าเบียร์วิ่งแล้ว สุดหมดวะ
น้องน้องน้อง
กล้องครับตอนนี้พี่เบียร์ใช้ iPhone อะไรครับ iPhone สิบ สิบเอ็ดครับ
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว อยู่หลังหินเดิมอยู่หลังหินเดิม
ฮะ
ไม่รู้ฝั่ง
หมดหมดหมด
แป๊บกระสุนเขียวมันน่าจะหมดแล้ว เรื่องนี้เก็บกระสุนเขียวเยอะจังวะ
สู้ๆค่ะขอบคุณครับขอบคุณนายยี่สิบดวงด้วยนะครับ พี่บ้านนี้คนเต็มเลยโอ้โหมันบวกกันอยู่
เฮ้ยอยู่แล้วไปเลยเฮียอย่า
ไปแล้ว
จอดข้างบนจอดข้างบน
อืม
จอดเนินขวาเนินขวาเอ้ยเนินซ้ายเนินซ้ายห้องน้ำนะ
Enemies ahead!
ตรงนี้แม่งมีหลุมศพอยู่แล้วอ่ะพี่ดี เหมือนคนที่เคยมา อุ้ยว่าแล้ว
ด้านหลัง
Enemies ahead!
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน มันโยกมาหินซ้ายละ
Enemies ahead!
ทุบในห้องน้ำได้นะ
แป๊บนึงพี่ดีมันมีขวาคานอยู่ตัวหนึ่ง พี่คานไปก่อน
ตั้งใจนะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงพี่ดีเข้าห้องน้ำได้ยังผมกำลังไป
กูอยู่ห้องน้ำเนี่ย เสร็จแล้วไปไหนก็ไปนะไม่ต้องอยู่ที่เดียวกับกู
เอาเรื่องดีพี่ เย็ดรูไล่เฉยวะ
ผมรับเล่นก่อน
ยังอยู่ที่เดิมหินหินขวา
ตายตายพี่ดิ บอกแล้วที่ตรงนี้มีคนเหมือนมีศพ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อยนะดาวร้อยดวงด้วย ครับคุณครับ
ก็มัน
พี่ได้โดนอะไรยิงมา
ไม่รู้เก็บเสียงยิง
Final โอ้น่าจะได้เข้าแล้ว
มันออกไปแล้วเหรอวะพี่ดิ
ถ้าไม่ได้เข้าก็
ยังยังอยู่ยังอยู่โกดังตรง
ก็แย่แล้ว
นั้นมีคนนึง
Enemies ahead!
บอกเลย
โอเค
ในบ้านมีคนนึง
การรับทีมนี้
รออยู่
ผมมั่นใจว่าได้เข้าแน่นอน
น่าจะน็อกหนึ่งอะ น็อกหนึ่งละ
ไป เดี๋ยวไอ้ที่ไม่เกิดคน
น็อกสองไม่ได้
ครบไว้เดี๋ยวไป
ผมโดนตรงไหนยิงมาวะ
ใครมันยิงวะ
ชนขวานะพี่ดิ
อยู่ตรงไหนน็อกอะด้านนอกปะ ด้านนอกมีคน
น็อกอีก เจ็บมากพี่ดิหลัง กำแพงเจ็บเจ็บแบบเจ็บจัดจัด
Enemies ahead!
สวย
หมดมันตาย ตายให้ใครไม่รู้
โดนใครยิงมาวะ วีเอสไอ้ซ่า ห้องน้ำไหม
Enemies ahead!
จะน่าจะ ตรงข้ามเราอะไอ้เหี้ยนี่มันโดนยิงหลัง
Need ammo!
ห้องน้ำไม้ปะ ผมดูห้องน้ำอยู่
ต้องแอบแอบแล้วตอน
ไม่เห็นว่าพี่ดี
แอบอยู่มันแอบอยู่ อันนี้โดนยิงข้างหลังตายเนี่ยตัวสุดท้าย เน้นๆทุกเม็ด
ไม่เน้นทุกเม็ดแล้วมันใกล้ตายแล้วมันเจ็บมากๆ ต้องผมโล่งสัตว์เลยวะโอ้ย
มา
อ๋อพี่ดี ห้องน้ำปะวะไปโดนยิงมาจากทางซ้ายอะพี่ดี
อืม มามันปาสโมกแล้วน่ะ
ไม่ผมจะตายห่าแล้วผมโดนวิทเอสยิง
ไม่มันเหลือสองตัว
ตรงนั้นตายหมดเหลือวิทเอสซ้ายพี่ดี
Enemies ahead!
อ๋อเห็นแล้วหลังหินพี่ดิ หินนี้ หินนี้
Enemies ahead!
พี่ขับรถไปได้นะ
หินไหนวะหินเนี้ยนะ
หินเนี้ย
Enemies ahead!
ขับรถไปได้เบียร์ล็อกซ้ายให้อยู่
แม่แม่ไม่ขับอ่ะ งานกับ งูพิษ
หรอก็ได้เล่นอยู่ ฝึกฝึกไว้
ยิงแล้วครบแตกหมดอะกูอะ อย่าเลย ระเบิด จี พี เอส
ตรงที่แหล่งเน้น
เฮียตายฟรีไป
เฮ้ยพี่ไอ้ก้องไม่บอกไม่ตายฟรีว่ะ ขึ้นเลยว่ะ มันเป็นบั๊กเกมไว้กล้อง
เฮียจ่องคิวไอ้สัตว์ไม่แปลกใจเลย
โอ้โหดู damage ด้วย